อังคารคลุมโปง podcast
ทริปสยองหลอนทั้งแคมป์ เรื่องหลอนของคุณชิได้ไปแคมปิ้งพื้นที่ที่ไม่ได้เปิดให้กางเต็นท์นอน เรื่องหลอนจึงเกิดขึ้นจะน่ากลัวขนาดไหน ติดตามได้ใน อี พี นี้
เรื่องราวเป็นยังไงบ้างคะ
เกิดหลังจากที่โควิดคลี่คลายรอบแรก
ค่ะ
แล้วผมก็มาเป็นสายแคมปิ้งอยู่แล้วก็แฟนกับเพื่อนๆจะไปแคมปิ้งกันที่จังหวัดภาคเหนือซึ่งเป็นที่ยอดฮิตของของจุดนักท่องเที่ยวเนาะ
ครับ
ซึ่งอย่างที่บอกว่าความที่เรา เป็นแคมปิ้งแบบที่เราไม่ได้ไปตามอุทยานแห่งชาติดังนั้นเนี่ยเราค่อนข้างที่จะเข้าไปแคมปิ้งในป่าลึกโดยที่เราเข้าไปในพื้นที่ที่ยังไม่ได้เปิดให้เที่ยวโดยที่เราต้องการให้คนในพื้นที่หรือว่าชาวบ้านเขาพาเข้าไปในในจุดๆนั้น
ค่ะ
ดังนั้นเนี่ยการที่เราจะต้องขึ้นไปอยู่บนยอดดอยยอดเนี้ยมันจะต้องเป็นเหมือนแคมป์มุดที่จะต้องให้คนพื้นที่พาไป
อืม
ดอยเนี้ยเป็นดอยที่มีความสวยมากแล้วก็เป็นดอยที่เป็นจุดชมวิวซากุระของของเมืองไทยเลยครับผม
อื
แต่ว่าจุดที่เราไปเนี่ยอาจะเป็นยอดดอยอีกด้านหนึ่งของเขาลูกนี้ซึ่งอย่างที่บอกว่าล่องเดินเท้าขึ้นไปประมาณ
ม
สามสี่ ชั่วโมงเลยเพราะว่า เราเดินตัดจากเรียกว่าทางเดินของหมู่บ้านเขานะครับ
อืม
เราก็อย่างที่บอกว่าเราเริ่มฟอร์มทีมกันกับคนที่เราชอบเดินป่ากันเนี่ยประมาณสิบคนคุณแนน
ค่ะ
พอเราเตรียมตัวกันเสร็จปุ๊บเนี่ยทุกคนก็เอาแบกเป้ขึ้นไป วันที่เราติดต่อกับคนในพื้นที่อะครับผม
ค่ะ
เขา ติดธุระด่วนเขาก็เลยให้ลูกชายเขาซึ่งเป็นวัยรุ่นเนี่ยนำทางให้
อืม
ครับเราก็ไม่ติดอะไรเพราะว่าเราขึ้นไปแคมปิ้งแค่คืนเดียวนะครับจากการที่เราเดินขึ้นไปจากตีนดอยเนี่ยซึ่งเราเอารถตู้ไปจอดบนวัดแล้วก็มุดเข้าไปหลังไร่ที่เป็นไร่บนเชิงเขาของชาวบ้านนะครับผม
ค่ะ
ครับ
พอไปถึงจุดแคมป์แรกที่เราจะต้องเข้าไปนะครับผมเป็นวิวสามร้อยหกสิบองศาสวยมาก
อืม
ฝั่งตรงข้ามเนี่ยเป็นเจดีย์สองยอดซึ่งเป็นจุดชมวิวของภาคเหนือเขาเลยครับผมเราก็เลย ตกลงกันว่าเราจะพักกันตรงนี้แหละแต่ความที่มันอยู่ยอดดอยคุณแนน
ค่ะ
มันไม่ได้มีพื้นที่ในการที่จะปลูกเต็นท์ได้หลายหลัง เราไปกันประมาณสิบคนครับผมทุกครั้งที่เราออกทริปเนี่ยเราจะออกเป็นเลขคู่เพราะว่าในการเดินเราจะมี buddy
อืม
คอย support ซึ่งกันและกันแต่ความที่บนยอดเขาอันเนี้ยพื้นที่มันไม่ได้ เยอะมากด้านซ้ายมือที่เป็นทางเดินเนี่ยจะเป็นหน้าผาซึ่งเป็นไหล่เขาลงไป
อืม
ความสูงก็ สูงเลยนะฮะ ส่วนด้านขวามือเนี่ยเป็นเหมือนดงไม้และเป็นต้นไม้ใหญ่พูดง่ายๆคือเป็นป่าทึบ
ครับ
เราก็เลยเลือกตั้งพิกัดตรงนั้นในการที่จะตั้งแคมปิ้งของเรา ครึ่งหนึ่งเนี่ยเต็นท์สามหลังก็จะปลูกเรียงกันตรงทางเดินริมซ้ายมือจะหันหัวไปทางด้านหน้าผา ส่วนที่เหลือเนี่ยอีกสี่เต็นท์เนี่ยเราปลูกติดกันตรงกลาง อ่าเป็นแนว ของป่าดงดิบของเขาอะครับผม
อืม
ในทริปนั้นเนี่ยก็จะมีน้องคนหนึ่งขอผูกเปนอนก็จะเป็นอ่าห้อยอ่าเปไว้กับต้นไม้ใหญ่ณตอนนั้นเนี่ย น้องที่เป็นลูกของชาวบ้านที่พามาเดินทางเนี่ยเขาบอกว่าเขาจะต้องลงไปแล้วเขาไม่ได้อยู่ด้วยกับเรา
อืม
ดังนั้นเนี่ยในคืนนั้นก็จะมีแค่พวกเราสิบคนอยู่บนยอดดอย
ค่ะ
ซึ่งถามว่าน่ากลัวไหมไม่ได้น่ากลัวเพราะว่าเป็นพื้นที่โล่งอยู่บนยอดดอยเราเห็นวิวได้สามร้อยหกสิบองศาแต่ความที่เราเป็น
อืม
visitor เราไม่รู้ว่าพื้นที่ตรงนั้นเนี่ยเป็นพื้นที่อะไรมาก่อน แล้วหลังจากช่วงเย็นๆคุณแนน มีน้องคนหนึ่งผู้หญิง มีอาการแปลกๆครับ
ค่ะ
อือฮึ
เขาบอกว่าเขาไม่สามารถที่จะ control ตัวเองได้
อืม
เขา ลงไปนอนกับพื้น แล้วเขาก็แบบอารมณ์เหมือน ร้องไห้เหมือนดิ้นทุรนทุราย
อืม
ซึ่งเราก็งงว่าเกิดอะไรขึ้นนี่คือประมาณบ่ายสามโมงสี่โมงเลยนะคุณแนนนะ
ครับ
เราก็เลยมองกันว่าเฮ้ยไม่ดีละ ก็เลยมองหน้ากันเอาไงดีในฐานะที่เราเป็นสายมูอยู่แล้วเราก็เลยมีความรู้สึกว่าเฮ้ยเราทำผิดอะไรหรือเปล่าหรือเราไม่ได้ขอสถานที่อะไรหรือเปล่า
อืม อืม
อันดับแรกผมก็เลยเอา ท้าวเวสสุวรรณที่เราติดตัวมาด้วยเนี่ยคล้องคอเขา
อืม
พอเสร็จปุ๊บเนี่ยเขาเริ่มนิ่งแต่เขายังมีอาการร้องไห้ฮืออยู่
อืม
แวบหนึ่งก็เลยขึ้นมานึกถึง น้ำมนต์แต่เราไม่มีน้ำมนต์ เราเปิดน้ำขวดมาใส่แก้วแล้วผมก็อธิษฐานสวดคาถามงกุฎพระพุทธเจ้า เราให้เขาจิบน้ำ พอสักพักหนึ่งเขาจิบน้ำเขาเริ่มกลับมาเป็นตัวของตัวเอง เขาบอกว่าระหว่างที่เขานั่งอยู่ในเต็นท์ที่เราปลูกกันหันหัวไปทางตรงหน้าผาครับผม
อืม
เขาได้ยินจังหวะเหมือนมีเสียงเด็กครับเรียกชื่อเขาเขาเผลอขานรับไปจ้าหรืออะไรประมาณนี้แล้วหลังจากนั้นคือไม่รู้สึกความเป็นตัวของตัวเองเลย
อ๋อ
แล้วหลังจากนั้นเนี่ยเราลืมไปว่าก่อนที่เราจะติดต่อเข้ามาบนบนแคมป์อันเนี้ยเขาบอกว่าบนยอดดอยอ่ะมีศาลศาลหนึ่งซึ่งเป็นเหมือนพระธาตุที่ชาวบ้านเนี่ยเขาสักการะไว้ข้างบนเราเลยนึกได้เฮ้ยหรือว่าเรามาถึงเราตั้งแคมป์แล้วแต่เรายังไม่ได้ไปสักการะขอเจ้าที่เจ้าทางมาอยู่บนยอดเขา
อืม
เราก็เลยอ่ะเดินกันไปจากตรงที่เราปลูกเต็นท์เนี่ยประมาณสามร้อยเมตร
อืม ก็ไม่ไกลนะคะ
ถามว่าสามร้อยเมตรเนี่ยไกลไหมไม่ไกล
ค่ะ
อืม
แต่เราใช้เดินกันประมาณเกือบครึ่งชั่วโมงครับ
โอ้
เพราะอะไรอะ
เหมือนเรายิ่งเดินเรายิ่งเดินเราไล่แล้วเหมือนทางมันถูกยืดไปเรื่อยๆยืดไปเรื่อยๆ
เอ
อืม
เราก็ไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นพอณตอนนั้นเนี่ยโอเคทุกคนตั้งใจผมเลยอธิษฐานว่า
อ ๆๆๆ
ลูกช้างครับคณะนี้เราเข้ามาในพื้นที่เพื่อมาพักผ่อนไม่ได้มีเจตนามาทำร้ายหรือมาทำลายธรรมชาติดังนั้นด้วยเจตนาของพวกเราขอให้เราได้ไปสักการะบนสถานที่ตรงนี้ตามที่เขาได้บอกไว้
อืม
อืม
พอหลังจากนั้นนะฮะเราเดินเหมือนเดินปกติเลยครับแป๊บเดียวถึงบนยอดแล้วมามีพระธาตุอยู่ตรงนั้นเราก็สวดมนต์ขอพรหรือว่าขอบอกกล่าวอะไรกันทุกคนหลังจากที่เราพูดอ่าโอเคว่าเราขออ่าเปิดที่เปิดทางขอให้เจ้าป่าเจ้าเขาเจ้าที่เจ้าทางร่วมรับรู้ว่าเรามาที่นี่ไม่ได้มีเจตนา
ค่ะ
ลมเย็นๆพัดมาวูบหนึ่งเลยครับวูบผมรู้สึกว่าอันเนี้ยเขาเป็นการตอบรับในเชิงโพสิทีฟว่าโอเค อนุญาตแล้วนะ
ครับ
อืม
อืมเราก็เลยโอเคออกมาจากตรงศาลตรงพระธาตุตรงนั้นเพื่อกลับมาตั้งแคมป์เย็นแล้วก็ทำอาหารกันความที่มันเป็นหน้าหนาวแล้วก็พระอาทิตย์เนี่ยมืดเร็วมากประมาณห้าโมงเย็นฟ้าเริ่มครึ้มหมดแล้วฮะ
ครับ
อืม
แล้วก็ตั้งแคมป์กันผมทุกว่าทุกคนที่เดินป่าเนี่ยย่อมมีความเชื่อว่าอาหารคำแรกหรืออาหารที่ทำเพิ่งทำปรุงใหม่เนี่ยเราจะต้องแบ่งมาส่วนหนึ่งเพื่อทำการบูชาหรือบวงสรวงเจ้าที่เจ้าทางถูกต้องไหมครับ
อืม อือๆๆ
อือ ๆ ๆ
ๆ
แต่ด้วยความที่เราเลินเล่อเราลืมตรงนั้นไปแล้วระหว่างที่เรากำลังกินชาบูกันอย่าง enjoy มากเลยฮะผมก็นึกขึ้นมาว่าเฮ้ยมีใครได้ตักอาหารไปเส้นแล้วหรือยังทุกคนยังหมดผมบอกอ่ะไม่เป็นไรเอางี้เรายังมีอาหารที่ยังไม่ได้ทำถูกไหมอ่ะตักใส่ถ้วยขึ้นมาแต่ความที่มันพลาดก็คือว่าเราเอาผักวุ้นเส้นหรืออะไรเงี้ยตักใส่ถ้วยแล้วเอาน้ำชาบูที่เราตั้งอยู่บนหม้อกลางที่เราทานกันไปแล้วอ่ะตักราด้
โอ
แล้วเอาไปตั้งอยู่บนทางทางเดินฮะซึ่งเป็นทางสามแพร่ง
ครับ
แต่ก็รู้สึกว่าเฮ้ยเฮ้ยเราไม่ได้ลบหลู่เขาจริงๆนะ
อือ ๆ
ตอนนั้นอะใจผมเริ่มรู้สึกไม่ค่อยโอเคแล้วอย่างที่บอกว่าทุกครั้งถ้ามันจะมีอะไรแปลกๆหรืออะไรเงี้ยมันจะต้องมีแล้วเรารู้สึกว่ามันสัมผัสได้เชื่อไหมคุณเคเบิลจากวันที่มันเป็นวันเดือนหงายแล้วมีเสียงพวกแมลงหรือสัตว์กลางคืนอะไรประมาณเนี้ยหลังจากที่เราเอาถ้วยไปวางไว้ตรงทางเดินเพื่อสักการะ
อืม
เจ้าที่เจ้าทางอะไรเขาแล้วอะป่าเงียบมากเสียงสัตว์กลางคืนอยู่อะไรอยู่แบบเงียบไปหมดเลยครับผม
อืม
แล้วก็รู้สึกว่าเฮ้ยยังไงกันดีคืนนั้นก็ไม่มีใครกล้าที่จะเปิดเอาของมึนเมาออกมากินเลยนะความรู้สึกว่าป่ามันเงียบผิดปกติ
อืม
ก็เลยบอกว่าอ่ะงั้นอย่างนั้นเดี๋ยวคืนนี้เรานอนกันเร็วหน่อยละกันไม่ต้องเฮฮาปาร์ตี้หรือว่าอะไรกันแล้วเพราะปกติแล้วเนาะเราจะมีเครื่องดื่มมาดื่มให้ร่างกายมันอุ่นกลางคืนอย่างเงี้ยใช่ไหมครับแล้วคืนนั้นบนยอดดอยเลยฮะ
ค่ะ อืม
เลขตัวเดียวครับผมประมาณ สามสี่
อืม
องศา
อืม
อากาศหนาวมากนิ่งๆไม่มีลมเลยนะครับ
ครับ
เราก็เลยตัดสินใจอ่ะแยกย้ายกันนอนอยู่ที่ประมาณสามทุ่มครึ่งสี่ทุ่มไม่เกินนี้
อืม
ในจังหวะที่อ่านอนน้องหกคนนะครับนอนเต็นท์เราสองคนไปนอนเต็นท์ที่หันหน้าลงหน้าผา
ค่ะ
และอีกสองเต็นท์คือผมกับน้องนอนอยู่ตรงแคมป์กลาง
อืม
แล้วน้องคนหนึ่งผูกผูกเปลอยู่
ครับ
แล้วก็แยกกันนอนกับผมซึ่งผมไม่รู้ว่าหลับไปนานเท่าไหร่
อืม
ผมรู้สึกว่าผมนอนอยู่ในเต็นท์อะผมได้ยินเสียงพี่
เป็นเสียงอะไรคะ
นอนด้วยเป็นเสียงแบบนี้
อ๋อ
เป็นคำพูดออกมาเลยเหรอครับ
อา
คือผมไม่ได้ยินไม่ชัดว่าเรียกพี่ชิหรือเปล่าแต่เป็นเสียงพี่ชิหนาว
อือๆๆ อืม
ขอเข้าไปด้วยหรืออะไรอย่างเงี้ยมันเป็นอย่างเงี้ยคำถามต่อมาว่าเฮ้ยอยู่กลางคืนมีเสียงแบบนี้ออกมาซึ่งเราถ้าสมมติว่าเราจะเรียกชื่อกันน่ะเราจะต้องมี name code เพราะว่ารู้สึกว่าอะไรก็ไม่รู้มันก็เกิดขึ้นได้ถูกต้องไหม
อ๋อ
อือๆ
คือตอนแรกก่อนที่จะแยกกันนอนผมเตือนน้องคนที่ผูกเปลไปแล้วว่าเฮ้ยถ้าเป็นไปได้อ่ะมานอนในเต็นท์พี่ด้วยกันเต็นท์ที่เต็นท์ใหญ่นอนได้สามคนเพราะ
อือๆ
อืม
ความรู้สึกคือหลังดงไม้อ่ะคุณแนนคุณเคเบิล
ครับ
ผมได้ยินเสียงเหมือนมีคนคุยกันหลังดงไม้แต่เราจับไม่ได้ว่าเราจับไม่ได้ว่ามันเป็นเสียงอะไรหรือว่าพูด
อืม
อืม
กันว่าอะไรเพราะมันจับไม่ได้ว่าเป็นภาษาไทยหรือเป็นภาษาอะไรแล้วพื้นที่ตรงนั้นน่ะมันเป็นพื้นที่กึ่งชายแดนซึ่งเป็นชาวเขาเขาอยู่กันเยอะถูกต้องไหมฮะ
ค่ะ ค่ะ
อืมๆ
แต่ความที่หลังดงไม้เราไม่รู้ว่าดงไม้มันทึบมันหนามาก
อืม
แล้วข้างหลังดงไม้จะเป็นอะไรเราไม่รู้ความที่เรามานอนแค่คืนเดียวอะน้องก็บอกไม่เป็นไรพี่พอจังหวะเป็นแบบพี่ชิให้หนาวประมาณนี้แต่ว่าเสียงอยู่ตรงไหนคุณแนนอยู่ตรงปลายเท้าผม
อืม ตรงไหนคะ?
อืม
ปลายเท้าที่เราหันประตูเต็นท์ไปทางดงทึบ
ค่ะ
แล้วหันหัวมาตรงกองไฟตรงกลาง
อืม
อือๆๆ
ปกติแล้วเนี่ยถ้าเรานอนแคมปิ้งกันเองอ่ะเราจะไม่ยอมให้ไฟตรงกลางมันมอดเพราะมันต้องใช้ความไออุ่นจากไฟตรงกลางแต่คืนนั้นไฟมอดเร็วมากมอดเร็วผิดปกติผมก็เฮ้ยเสียงมาปลายเท้าจังหวะที่เสียงมันเริ่มใกล้เข้ามาตรงตรงตรงเต็นท์ตรงปลายเท้าอะคุณแนน
ค่ะ
หนาวเข้าไปด้วยผมเปิดไฟในเต็นท์น้องข้างๆนะจับมือผมแน่นเลยอะ
ค่ะ
เพราะอะไรรู้ป่ะจังหวะที่เราส่องไฟไปตรงปลายเต็นท์อะคุณแนน
อา ๆ ๆ
ตรงผ้าใบตรงเต็นท์อะเหมือนมีคนแนบหน้าเข้ามา
อืม
ความที่เต็นท์มันถูกกลางแล้วตึงถูกต้องไหมฮะ
ค่ะ
เวลามีหน้าแนบเข้าไปอ่ะมันลูบเป็นหน้าเป็นหน้าคนเลยคุณแนน
อืม
แล้วคือแบบผมนอนตัวแข็งกับน้องเลยนะเสร็จปุ๊บความที่มันพีคกว่าคุณแนน
ค่ะ
ซิปมันถูกรูดขึ้นมาซิป
อืม
สรุปเป็นอีน้องคนที่นอนผูกเปนอนคน
อ๋อ
อ้าว
โอ้โหร้อนมากคือแบบผมเกือบผีไปแล้วจริงๆคุณแนน
คุณชี
ครับ
แล้วเสร็จปุ๊บคือความที่อากาศมันหนาวมากหนาวจนมัน
เออ ค่ะ
อืมๆ
พูดออกมาไม่เป็นคำอ่ะจับได้แค่พี่หนาวขอเข้าด้วยอ่ะสุบเข้ามาอ่ะลูดเต็นท์แล้วก็คลานเข้ามา
อืม
ครับ
นอนกันสามคนเบียดกันสัตว์ผู้ชายสามคนในเต็นท์นะแต่ความที่ผมบอกไปแล้วว่าคืนนั้นเนี่ยคุณเคเบิล
อืมๆ ครับ
มัน ไม่มีลมเลย
อา
อากาศหนาวแบบฟรีซมาก จังหวะที่เรานอนเบียดกันสามคน อยู่ๆเหมือนมีลมแรงมากมากระพือตรง flysheet นะฮะ เป็นเหมือนเหมือนเราเวลาสลัดผ้ามันจะเสียงพรึบพรึบพรึบอย่างนี้ถูกต้องไหม
อืม ค่ะ
อือ ๆ
แต่ว่ามันดังมาก ผมก็กลัว กลัวแบบว่า เฮ้ย ลมแรงขนาดเนี้ย ผ้าใบที่ขึงอ่ะ มันจะขาดหรือเปล่า พอออกมาเสร็จปุ๊บ ลมนิ่งมาก
อืม
แล้วเสียงผ้าใบกระพือเมื่อกี้คืออะไร
อืม
พอเสร็จปุ๊บ เราหันมาตรงแคมป์ตรงกลาง เราเจอน้องผู้ชายที่มาอยู่ในทริปน่ะ
ค่ะ
เขามานั่งกลางเก้าอี้สนาม นั่งกอดตัวเองในผ้าห่ม นั่งอยู่คนเดียวเงียบๆ แล้วก็ตกใจกันมากประมาณตีสี่เลยถาม เฮ้ย ทำไมไม่นอนอ่ะ น้องตอบขึ้นมาคนเดียว นอนไม่ได้พี่ ก็เลยมองหน้ากันละ เฮ้ย อะไรกันยังไง เพราะว่าน้องคนเนี้ย มันอ่าเต็นท์ที่ฝั่งไปตรงหน้าผา ก็เลยบอกว่า เฮ้ย ถ้างั้นไม่นอนแล้ว รู้สึกว่านอนไม่ได้แล้ว และอย่างหนึ่งตีสี่อีกไม่กี่ชั่วโมงก็จะเช้าแล้ว
ค่ะ
ก็เลยถาม ถามเพื่อน พร้อมเล่าไหม
อืม
มันก็บอกยังดีกว่า ขอเช้าก่อน แล้วก็เลยบอกโอเค งั้นเดี๋ยวมานั่งตรงแคมป์กลางพร้อมกันก็สุมไฟ พอสักพักนึงน้องอีกสองคนผู้หญิง ก็เดินออกมาจากเต็นท์
ค่ะ
สรุปทุกคนอยู่ในแคมป์กลาง ผมก็เลยบอกว่า อ่ะ ใครมีอะไรอยากเล่าไหม เริ่มจากไอ้น้องผู้ชายที่ลงมานั่งอยู่แคมป์กลาง เขาบอกว่าผมได้ยินเสียงคนเดินอยู่หัวเต็นท์
อืม
เดินรอบเต็นท์เลยนะ แต่หัวเต็นท์อ่ะ มันอีกสองประมาณสองเมตรอ่ะ มันก็เป็นหน้าผาแล้วอ่ะ
อืม
เออ
อืม
แต่ที่สำคัญคือว่าเขามาเขย่าเต็นท์ด้วย
อืม
อืมเขย่ากึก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 แต่ความที่เขาไปปลูกเต็นท์ตรงพื้นที่ตรงทางเดินอ่ะ แล้วทางเดินมันไม่ได้เป็นทางลาด
ค่ะ
มันจะมีความเอียงหน่อยๆ
อืม
ดังนั้นเนี่ยเวลาน้องนอน น้องเขาจะต้องนอนจิกเท้าหน่อยๆเพื่อไม่ให้ตัวเองไหล ถูกต้องไหมครับ
อืมค่ะ
น้องเขาก็เลยบอกว่าผมไม่ได้หลับเลยฮะ ผมได้ยินทั้งคืนเลย ว่ามีคนเดินตรงทางเดินที่เราปลูกเต็นท์อ่ะ เสียงคนแบบเดินเหมือนเดินกันเป็นพลุกพล่านเลยคุณแมน
อืม
อืม ๆ
ส่วนน้องคนที่ปลูกเต็นท์อ่าท้ายสุดนะครับ น้องบอกว่าได้ยินเสียงคนที่ผูกเปลที่มานอนกับผมอะ
อืม
มาเรียกเดียปวดฉี่ไปฉี่เป็นเพื่อนหน่อย
อืม
คำถามต่อมาว่าเฮ้ยไม่ใช่ละเพราะว่าไอ้น้องคนที่ปลูกเต็นท์นอนอ่ะมันมานอนกับผมอยู่ในเต็นท์สามคนแล้ว
อืมๆ
อืม
มันจะไปเรียกเดียชวนไปฉี่ได้ยังไง
เออ
แล้วอีกอย่างหนึ่งถ้าจะฉี่ทำไมไม่ชวนผู้ชายไปทำไมชวนเดียผู้หญิงไป
อืม
น้องก็เลยความรู้สึกว่าน้องได้ยินเสียงคนเดินรอบเหมือนกันอีกคนนึงปลูกเต็นท์อยู่ตรงทางที่เป็นเหมือนเป็นทางขึ้นทางลงตรงหน้าผา
ครับ
อืม
น้องบอกว่า มีคนมาร้องเหมือนผิวปากเบาๆข้างหลังดงไม้ เหมือนเป็นผิวปากเป็นเพลงอะครับผม
อืม
อืม
ก็เลยแบบนอนไม่ได้เลยตัดสินใจเดินออกมาสรุป ผมเลยตัดสินใจเดินไปตรงที่เอาไอ้สุกี้ชาบูไปวางไว้ตรงทางทางเดินนะฮะ
ครับ
ไอ้ถ้วยกระดาษของเราอะครับผม
ค่ะ
มันถูกคว่ำเลยอะ
อืม
อืมคว่ำคว่ำไปเลยเหรอ
ใช่แล้วแบบอาหารกระจัดกระจายไปหมดเลยฮะอารมณ์เหมือน กินกันแบบลุมถึงกันนะครับผม
อ๋อ
พอเสร็จปุ๊บผมก็เลยมานั่งคิดว่าตอนที่หัวค่ำที่เป็นเสียงสัตว์กลางคืนเงียบไปหมด แล้วเราได้ยินเสียงเหมือนคนที่คุยกันไม่เป็นภาษาเลยเนี่ย
อืม
อืมอืมอืม
มาจากที่เขาลุมกินของเส้นหรือเปล่า
อ๋อ
อื
อืม
ม
พอเสร็จปุ๊บ นั่งมองหน้ากันต้มกาแฟกินกันแบบแก้เครียด
อืมอืมอืม
สัก
อืม
อืม
พักหนึ่งอ่ะหกโมงเช้าละเราเลยตัดสินใจเก็บเต็นท์ให้เร็วกว่าปกติเพื่อที่จะลงไปข้างล่างเราไม่รอให้เราไม่รอให้แอน้องที่คนที่มาส่งขึ้นมารับแล้วฮะ
อืม
พอเก็บเต็นท์กันเสร็จปุ๊บสิ่งที่เราเจอ เจออะไรรู้ไหม
อะไรฮะ
เอ่อหลังต้นไม้ที่น้องผูกเต็นท์อ่ะ มันเป็นป้ายหลุมฝังศพ
อื
โอ
ม้
ผมก็เลยบอกว่าเข้าใจแล้วว่าบางอ้อเลยว่าทำไมได้ยินเสียงคนคุยกันจุ๊บจับจุ๊บจับได้ยินเสียงคนเดินกันตลอดเวลาเราก็เลยมองหน้ากันไอ้เด็กแม่งทำไมพาเรามาแคมปิ้งตรงนี้วะหรืออะไร
อ๋อ
อืม
ประมาณเนี้ย
อืม
แล้วก็มานั่งคิดกันว่าเฮ้ยแต่เราเป็นคนเลือก location ตรงนี้กันเองนี่หว่าน้องบอกแล้วว่าให้เดินไปอีกหน่อยแต่เราบอกว่าให้เห็นตรงนี้มันสบายกว่า
อืม
อืมอืม
ลมพัดได้ทั้งทั้งด้านหน้าด้านหลังจะโทษน้องก็ไม่ถูกก็เลยมานั่งคิดอ๋อ
อืม
ไม่น่าล่ะพอมันส่งเสร็จปุ๊บมันเลยรีบกลับลงไปข้างล่างเลย
เออ
เราก็เลยเก็บแคมป์ขึ้นไปใช่ไหมครับแล้วก็เลยเดินลงมาลงมาประมาณสามชั่วโมงมาถึงวัดที่เราจอดรถ หลวงพ่อถามว่า เมื่อคืนไปทำอะไรกันมา ทำอะไรครับ หลวงพ่อพูดว่าขึ้นไปตั้งแคมป์ข้างบนแล้วก็ลืมให้อาหารเซ่นไหว้เอาใช่ไหม ทุกคนมองหน้ากันแบบว่าตกใจมากว่าหลวงพ่อรู้หรืออะไรประมาณนี้เพราะว่าคือท่านเป็นพระเหมือนเป็นพระรูปเดียวแล้ววัดเนี้ยเป็นเหมือนสำนักสงฆ์ที่แบบท่านจำวัดอยู่ซึ่งก็มองว่าแล้วน่าจะเจอของจริงแล้วล่ะ
อืม
ท่านก็บอกว่า เขาพอรู้แล้วแหละว่าขึ้นมาทางเนี้ยมันจะต้องเจอลานแรกแล้วลานแรกเนี่ยมันคือป่าช้าเก่าที่ชาวบ้านเขาอะไปฝังศพทิ้งไว้
อืม
ก่อนที่เขาจะย้ายหมู่บ้านลงมาที่ตีนดอย
โอ้
อืมแล้วหลุมที่เราเห็นนี่ที่บอกว่ามีอยู่ตรงนั้นน่ะมันมีเยอะไหมคุณชิ
ครับ เอ่อผมว่ามีเยอะนะเพราะว่าผมเห็นป้ายที่เป็นป้ายไม้ ที่เป็นตั้งตั้งไว้อ่ะ
ครับ
ค่ะ
มีอยู่สี่ห้าอัน
โอ้
ซึ่งเป็นไม้ผุ
อาๆ
อืม
ๆ
ๆเป็นไม้ผุๆแต่ว่าผมอ่านเป็นภาษาไม่มันไม่ใช่ภาษาไทยที่เขียนบนป้ายอะครับ
อืม
อืมแต่ว่าเรียกว่าลักษณะของดินแล้วก็เรื่องของลักษณะไม้ที่ปักอยู่แล้วมันอยู่ตามโคนต้นไม้อะไรเงี้ย
ค่ะ
เราก็เลย assume ได้ว่าเฮ้ยน่าจะเป็นหลุมฝังศพของคนชาวเขาเขา
อื
อืม
อืมเพราะว่าเวลาชาวเขาเขาเสียชีวิตเนี่ยเขาไปฝังเขาไม่เผา
อ ๆ ๆ ๆ อื
อืม
อืม
ม อืม
แล้วท่านก็เลยบอกว่า
ค่ะ
ไอ้ที่เราได้ยินเสียงเนี่ยเขาก็คงน่าจะมาแสดงรู้ว่ามันเป็นพื้นที่ของเขานะหรืออะไรประมาณนี้แต่สิ่งที่พีคก็คือว่าไอ้เจ้าน้องคนที่โดนเขย่าเต็นท์แล้วมานั่งอยู่คนแรกอ่ะ
อืม
ค่ะ
เขาไปฉี่ข้างๆเต็นท์ไง
อ๋อ
แล้วไปตรงข้างๆหลุมเขาพอดีซึ่งมันมืดเนี่ยคุณเคเบิลมันมืดมองไม่อะไรไม่เห็นเพราะปกติแล้วว่าถ้าเราเดินป่าเราจะไปฉี่กันตามดงไม้อะไรอย่างนี้อยู่แล้วไงครับแต่เรา
อือ ๆ ครับ
อืม
ก็ถือว่าโอเคขออนุญาตนะอพอทำธุระเสร็จก็ขอขมากันไปประมาณนี้
อืม ๆ ๆ
คุณชี้ขอย้อนขอย้อนกลับไปนิดหนึ่งค่ะ
แต่คราวนี้ครับ ครับผม
ช่วงจังหวะที่คุณชี้เล่าตอนแรกว่า มีเสียงผู้หญิงที่บอกว่า
ครับ
เอ่อ มาบอกว่าแบบเหมือนหนาว ครั้งแรกที่ยังไม่ได้เอาไฟฉายส่องไปที่ปลายเต็นท์น่ะ
อืม ครับ
สรุปอันนั้นคือเสียงน้องคนที่มาขอนอนด้วย หรือเป็นเสียงใครก็ไม่รู้คะ
ผมมองว่ามันเป็นเสียงซ้อนเสียงคุณแนนเพราะตอนแรกได้ยินเสียงเป็นผู้หญิงจริงๆ
อืมๆ
เป็นเสียงอย่างเงี้ยครับหนาวหรืออะไรประมาณเนี้ยแต่ว่าพอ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 รูดซิปออกมามันกลายเป็นน้องผู้ชาย
อาๆ อ๋
อ๋อ
ซึ่งผมมองนอนผมนอนฟังอยู่ตรงปลายเต็นท์นะฮะซึ่งมันเป็นปลายเท้าแล้วหลังเต็นท์เนี่ยมันคือพุ่มไม้แล้วหลังพุ่มไม้มันคือหลุมฝัง
อ ค่ะ อืม อื
อยู่อะคุณแนน
มๆๆค่ะ
อือๆ ๆ
ๆ
ซึ่งผมไม่รู้ว่าเขาจะออกมาทักทายหรือออกมาให้รู้ว่าเขาอยู่ตรงนั้นหรือเขาหนาวไหมหรืออย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นเนี่ยพอลงไปเสร็จปุ๊บผมก็เลยบอกว่าหลวงพ่อขอทำสังฆทานหน่อยละกัน
อาๆ อือ
ครับ
ให้ท่านสวดให้ให้ท่านอะไรให้แต่สิ่งที่แปลกคือปกติแล้วเวลาเวลาพระให้พรตอนที่เรากรวดน้ำเนี่ยเขาแค่จะเอาตาลปัตรขึ้นมาบังหน้าแต่ว่าตอนที่เขาสวดเสร็จปุ๊บจังหวะสุดท้ายเขายกตาลปัตรออกมาแล้วก็วาดไปด้านหน้าเหมือนเราพัดนะฮะแต่แบบพัดแรงหนึ่งที
ค่ะ อืม ค่ะ อา ๆ ๆเหมือนกับว่าลักษณะว่า
อืม
ถ้าตามความเชื่อก็เหมือนปัดเป่า อะไรอย่างงี้เปล่า?
น่าจะประมาณนั้น
อืม
อืมแล้วท่านพูดคำหนึ่งว่ากลับกรุงเทพได้แล้วนะไม่มีอะไรตามแล้วท่านพูดแบบนี้
อ๋
อืม
โอ้โหคือหลังจากตอนนั้นคุณนานเวลาผมจะไปเข้าแบบแคมป์มุดแบบเนี้ย
อ
ครับ
ถามก่อนเออแบบว่า survey ก่อนนะเอาให้ชัวร์นะว่ามันกางได้จริงหรืออะไรประมาณนี้
อืม ๆ
อังคารคลุมโปง podcast